สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับโอเคครับมากันที่เรื่องแรกครับก็เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการผ่านเว็บไซต์ของทางสโมสรนะครับโดยที่มีการแถลงการกันออกมาในเรื่องของการแยกทางกับเมสันกรีนวูดนั่นเองนะครับสรุปง่ายๆก็คือได้คำตอบอย่างเป็นทางการแล้วนั่นเองนะครับโดยที่ทางสโมสรเนี่ยก็ได้มีการประกาศออกมาตามนี้ครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สรุปการสอบสวนภายในเกี่ยวกับข้อกล่าวหาที่มันเกิดขึ้นกับเมสันกรีนวูดเรียบร้อยแล้วนะครับกระบวนการของเราเริ่มต้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 นะครับหลังจากข้อกล่าวหาทั้งหมดต่อเมสันกรีนวูดถูกถอนฟ้องนะครับเราเนี่ยได้คำนึงถึงความปรารถนาสิทธิแล้วก็มุมมองของเหยื่อที่ถูกกล่าวหาพร้อมกับมาตรฐานแล้วก็ค่านิยมของทางสโมสรและพยายามรวบรวมข้อมูลรวมไปถึงบริบทมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สิ่งนี้ทำให้เราต้องดำเนินการด้วยความละเอียดอ่อนแล้วก็ระมัดระวังเพื่อได้หลักฐานที่ไม่ได้อยู่ในสาธารณสมบัติรวมถึงจากผู้ที่มีความรู้โดยตรงเกี่ยวกับคดีนี้นั่นเองจากหลักฐานที่เรามีอยู่เราได้ข้อสรุปเนื้อหาที่มีการโพสต์ทางออนไลน์ไม่ได้บ่งบอกถึงความจริงทั้งหมดแล้วก็เมสันกรีนวูดไม่ได้กระทำความผิดในส่วนที่เขาเนี่ยถูกตั้งข้อหาในตอนแรกแต่อย่างไรก็ตามทางนักเตะได้มีการยอมรับต่อสาธารณะในวันนี้ว่าเขาเนี่ยทำผิดพลาดและพร้อมที่จะรับผิดชอบต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกคนที่เกี่ยวข้องรวมถึงเมสันกรีนวูดต่างรับรู้ถึงความยากลำบากในการกลับมาเริ่มต้นอาชีพค้าแข้งใหม่อีกครั้งกับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดังนั้นจึงมีการตกลงร่วมกันว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเขาที่จะย้ายออกจากถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดแล้วก็ตอนนี้เราจะทำงานร่วมกันกับทางเมสันกรีนวูดเพื่อให้บรรลุผลดังกล่าวนี้นั่นเองนี่คือแถลงการอย่างเป็นทางการของทางสโมสรนะครับส่วนฝั่งของนักเตะเนี่ยก็ได้มีการแถลงการเช่นเดียวกันนักเตะบอกว่าการแยกทางกับแมนยูเป็นการตัดสินใจร่วมกันระหว่างสโมสรตัวผมเองแล้วก็ครอบครัวนับว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการที่ตัวผมจะได้เล่นฟุตบอลอาชีพต่อไปแล้วก็ไม่กระทบต่อทางสโมสรอีกด้วยขอบคุณสโมสรที่ช่วยเหลือผมมาตั้งแต่อายุ7ขวบแล้วก็แมนยูจะเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของผมตลอดไปขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้มาตลอดนะครับแล้วก็ได้เวลาที่จะตอบแทนความเชื่อมั่นเหล่านั้นแล้วผมขอยืนยันว่าจะเป็นนักฟุตบอลที่ดีกว่าเดิมเป็นพ่อที่ดีแล้วก็เป็นคนที่ดีขึ้นจะใช้พรสวรรค์ที่มีไปในทิศทางที่ดีทั้งในแล้วก็นอกสนามด้วยนะครับและนี่คือสิ่งที่ทางสโมสรแล้วก็ทางฝั่งนักเตะเนี่ยก็ได้มีการแถลงการในเวลาเดียวกันนะครับส่วนตัวผมเนี่ยทางสโมสรตัดสินใจอย่างไร เมสันกรีนวูดตัดสินใจอย่างไรก็ต้องตามนั้นนะฮะมันก็อธิบายค่อนข้างยากมากครับเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวนะฮะเป็นว่าสโมสรตัดสินใจแบบนั้นก็ต้องลงเอยตามนั้นไปนะครับก็ขอให้นายโชคดีแล้วกันนะครับสำหรับเมสันกรีนวูดนะตามรายงานจาก BBC ครับมีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่าเมสันกรีนวูดจะยังคงได้รับค่าเหนื่อยเต็มจำนวนจากทางสโมสร Manchester United แต่นักเตะจะไม่เข้าร่วมการฝึกซ้อมใดๆกับทางสโมสรตอนนี้กระบวนการต่อไปก็คือหาสโมสรใหม่ให้กับนักเตะทั้งตัวเลือกของการยืมตัวแล้วก็ขายออกจากทีมนั่นเองซึ่งถ้าเกิดในอนาคตเมสันกรีนวูดทำตัวดีวันนี้นะครับกระแสเนี่ยเริ่มเบาบางลงนะครับในอีกหลายปีข้างหน้า Manchester United ก็พร้อมที่จะต้อนรับเด็กคนนี้กลับมาร่วมทีมกันอีกครั้งนะครับคือสโมสรไม่ได้ปิดโอกาสการร่วมงานกันอีกครั้งอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่ามันก็ต้องถึงในเรื่องของอนาคตแล้วกันในตอนนั้นถ้าทุกอย่างเนี่ยมันดูลงตัวกระแสต่างๆก็ไม่ได้แบบอยู่ในทิศทางที่ลบอีกต่อไปแล้วทางสโมสรก็พร้อมให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคเรื่องราวของเมสันกรีนวูดตามนี้ครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ส่วนเรื่องของไรอันกราเฟนเบิร์กนะครับก็มีรายงานจากสื่ออังกฤษอย่างมิลเลอร์มีการระบุกันออกมาครับว่าทั้งสโมสร Manchester United แล้วก็ Liverpool มีการแสดงความสนใจในรายของไรอันกราเฟนเบิร์กกองกลางของบาเยิร์นจริงนะครับซึ่งเชื่อกันได้ว่าราคาค่าตัวของกราเฟนเบิร์กเนี่ยถือว่าไม่น่าจะแรงเกินไปประมาณไม่เกิน30ล้านปอนด์นะครับแล้วก็โอกาสที่กราเฟนเบิร์กจะย้ายออกจากบาเยิร์นเนี่ยน่าจะเป็นในรูปแบบการยืมตัวมากกว่าที่จะเป็นการขายแบบถาวรนะครับซึ่งทางฝั่งของนักเตะเนี่ยเป็นแฟนตัวยงหรือว่าต้องการร่วมงานกับเอริกเทนฮากนะครับแล้วก็นักเตะมีความต้องการอย่างชัดเจนในเรื่องของการย้ายทีมเนื่องจากว่าในช่วงอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับจะมีโปรแกรมฟุตบอลทีมชาตินั่นเองนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็อยากมีหรืออยากเป็นส่วนหนึ่งในเกมการแข่งขันทีมชาตินั่นเองและถ้าเกิดอยู่กับบาเยิร์นต่อไปเรื่องของโอกาสการลงสนามเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องมันก็มีผลกระทบเกี่ยวกับสล็อตทีมชาติไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าตัวก็เลยอยากเลือกย้ายทีมนะครับนักข่าวสายบอลฮอลแลนด์อย่างไมค์เวอร์ไวเนี่ยนะฮะก็ได้มีการให้ข้อมูลกันออกมานะครับว่าไรอันกราเฟนเบิร์กเนี่ยโอกาสย้ายมาพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยยังคงเปิดกว้างนะครับถ้าเกิดย้ายจริงๆก็น่าจะเป็นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับและเรื่องของการขายแบบถาวรไม่เกิดขึ้นอย่างน้อยก็น่าจะมีการย้ายแบบยืมตัวถือว่าเป็นทางเลือกที่มีโอกาสเป็นไปได้แล้วก็ทางฝั่งของแมนยูแล้วก็ Liverpool เนี่ยมีความต้องการอย่างชัดเจนนะครับในการเซ็นไรอันกราเฟนเบิร์กเข้ามาร่วมทีมนักข่าวคนดังจากฝั่งเยอรมันอย่างฟอร์เดนเพเทนเบิร์กครับก็ได้มีการเล่นข่าวยืนยันอีกเสียงนะฮะว่า Manchester United Liverpool เป็นทีมเต็งที่จะดึงตัวไรอันกราเฟนเบิร์กมาร่วมทีมนะครับถ้าเกิดทางบาเยิร์นยินดีที่จะปล่อยมิดฟิลด์รายนี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับและหลายเสียงการันตีเป็นในทิศทางเดียวกันนะครับว่าตอนนี้ไรอันกราเฟนเบิร์กเป็นที่สนใจของแมนยูจริงแล้วก็ Liverpool ด้วยนะครับถ้ากับว่าตอนนี้อาราบัตอาจจะไม่ใช่ choice เดียวอีกต่อไปแล้วนะครับดีไม่ดีเอริกเทนฮากอาจจะมีใจโอนเอียงมาที่ กราเฟนเบิร์กมากกว่านะครับเพราะว่าได้มีการร่วมงานกันตอนที่อยู่กับทางอาแจ็คจริงๆอัมราบัตก็เคยร่วมงานกับเทนฮากเหมือนกันแต่ว่าดูเหมือนว่าทางเอริกเทนฮากน่าจะชอบในรายของกราเฟนเบิร์กมากกว่านะครับก็นี่คือกระแสที่น่าสนใจส่วนในเรื่องของโนแอม อมารันนะครับดาวรุ่งของแมนยูเราที่ทำผลงานได้ดีในเกมพรีซีซั่นถึงแม้ว่าจะได้รับโอกาสน้อยแต่ว่านักเตะดาวรุ่งรายนี้โชว์ผลงานเตะตาแฟนบอลเป็นอย่างมากแต่ก็แน่นอนครับว่าเอริกเทนฮากก็ไม่ได้มีการผลักดันแบบเต็มตัวสักเท่าไหร่ทำให้มันมีรายงานล่าสุดนะครับว่าตอนนี้นักเตะรายนี้ก็มีการบรรลุการย้ายทีมไปร่วมทีมในลีกฮอลแลนด์แล้วนะครับซึ่งเชื่อกันว่าน่าจะเป็นการย้ายแบบถาวรอีกด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็เกิดคำถามอย่างชัดเจนนะฮะแฟนผีก็เกิดคำถามมากมายนะครับว่าทำไมเอริกเทนฮากไม่เลือกใช้หรือว่าไม่ได้เก็บเอาไว้ใช้งานเองให้โอกาสกันดูบ้างนะครับสำหรับอามารันเพราะว่าเป็นปีกด้านข้างที่กล้าเลี้ยงกล้าเล่นกล้าจ่ายมีความเร็วเทคนิคดีนะครับเราได้เห็นฟอร์มแบบระยะสั้นมาแล้วแล้วก็ดูทรงมีอนาคตไกลนะฮะแต่เทนฮากไม่ได้เลือกใช้ซึ่งเจ้าไปแล้วแมนยูไม่ค่อยมีปีกประเภทแบบนี้ครับกล้าเลี้ยงกล้าจ่ายส่วนใหญ่เราก็ได้เห็นมาแล้วเนาะว่าปีกส่วนใหญ่ของแมนยูในตอนนี้พอได้บอลจับจ่ายหมุนคืนหลังแล้วก็ตัดเข้ากลางประมาณนี้ครับไม่ได้มีการกล้าเลี้ยงกล้าแหวกเข้าพื้นที่สุดท้ายเลยนะครับเหมือนกับปีกทีมอื่นๆกันบ้างนะครับก็เป็นข้อสงสัยกันจากแฟนบอลว่าจะขายดาวรุ่งฟอร์มดีอีกแล้วเหรอนะครับหรือว่าดาวรุ่งที่ดูมีทรงอีกแล้วเหรอนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็มีการปล่อยไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับส่วนนักเตะรายนี้ครับที่ดูเหมือนว่าทางเอริกเทนฮากอยากให้อยู่กับทีมต่อไปนะครับตามรายงานจากโรมาโน่ก็คือจุดยืนของแมนยูที่มีต่อมาร์กซิยาลนั้นชัดเจนนะครับแมนยูมีความสุขที่มาร์กซิยาลอยู่กับทีมต่อไปนะครับเว้นเสียว่าทางสโมสรเนี่ยจะมีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามานะครับซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาอย่างเป็นทางการถึงแม้ว่าจะมีการติดต่อเบื้องต้นมาสอบถามมาแสดงความสนใจอยู่บ้างก่อนหน้านั้นนะครับแต่ว่าข้อเสนออย่างเป็นทางการไม่มีทางแมนยูก็ไม่ได้คาดหวังที่จะปล่อยตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับแล้วก็แฮปปี้ดีกับการมีมาร์กซิยาอยู่กับทีมต่อไปด้วยนะครับก็ทำให้เรื่องของการย้ายทีมมาร์กซิยาถึงแม้ว่าจะมีข่าวเชื่อมโยงดูแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับแต่มันก็ยังมีวงเล็บไงว่าถ้าเกิดมีทีมไหนกล้าจ่ายแมนยูก็พร้อมปล่อยเหมือนกันนะครับรายนี้ก็เป็นเรื่องของการย้ายที่ยากพอสมควรนะฮะคือจริงๆในมุมส่วนตัวของผมนะล้วนๆเลยนะครับก็คือแมนยูพร้อมปล่อยครับเพียงแต่ว่ามันไม่มีทีมสนใจเฉยๆนะครับนี่คือแบบสรุปแบบง่ายๆเลยในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับทีมที่สนใจตอนนี้ถ้าให้ผมคาดเดากันดูเนี่ยเขาอาจจะมองว่ามาร์ซิยาลเนี่ยมีปัญหาอาการบาดเจ็บค่าเหนื่อยสูงค่าตัวก็น่าจะระดับหนึ่งนะครับทำให้ทีมที่สนใจเนี่ยเขาก็ไม่ขอสู้ดีกว่านะครับแถมทั้งเรื่องของผลงานก็ขึ้นขึ้นลงๆด้วยมีอาการบาดเจ็บด้วยบ่อยครั้งนะฮะหลายๆอย่างทำให้ทีมที่สนใจก็ถอยๆกันไปนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยมันยังพอมีบ้างแต่ว่าตอนนี้มันก็เริ่มที่จะลดน้อยลงไปโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ